สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในวิชาการงานอาชีพค่ะ และเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นการทบทวนนะคะ ในเรื่องของการดูแลต้นไม้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลต้นไม้นะคะ เราจะมาทบทวนกันสักหน่อยค่ะว่านักเรียนจำได้ไหมว่าการรดน้ำต้นไม้นั้นมีอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ อ่ามีใครจำได้นะคะ สามารถพูดออกมาได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนให้ในส่วนของการดูแลต้นไม้หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ในการดูแลต้นไม้นั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ อุปกรณ์ในการรดน้ำต้นไม้ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยบัวรดน้ำกระบอกฉีดน้ำแล้วก็สายยางนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะ เราไม่ได้สามารถใช้รดน้ำต้นไม้ได้ทุกชนิดทุกแบบนะคะ แต่เราจะใช้รดน้ำต้นไม้แบบไหนนั้น เราจะไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนจะเห็นนะคะว่าอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าบัวรดน้ำที่มีหลากหลายชนิดเนี่ยเราก็จะใช้รดน้ำในต้นไม้ที่มีลักษณะแตกต่างกัน อย่างเช่นบัวรดน้ำที่มีฝักบัวนะคะ อย่างเช่นสีเขียวด้านบนนะคะ ด้านบนตรงนี้เห็นไหมคะ ก็จะใช้รดน้ำที่มี ต้นไม้ที่มีลำต้นอ่อนๆ หรือว่าต้นกล้าที่อยู่ในแปลงผัก หรือว่าต้นกล้าที่เรากำลังเพาะในกระบะนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ เห็นบัวรดน้ำสีชมพูที่อยู่ด้านบนไหมคะอ่าบัวรดน้ำสีชมพูที่อยู่ด้านบนนั้นนะคะ เราจะใช้รดน้ำต้นไม้ที่มีพื้นที่แคบนะคะ หรือว่าต้นไม้ที่อยู่ภายในบ้านเนาะที่เราปลูกกันไว้ฟอกอากาศนั่นเองเนาะก็ใช้บัวลักษณะนี้เนี่ยจะทำให้น้ำเนี่ยไม่หกเลอะเทอะในบริเวณบ้านนะคะ กระบอกฉีดน้ำค่ะอ่าสีเขียวๆฟ้าๆนี่นะคะ กระบอกฉีดน้ำเนี่ยก็จะใช้ในการเพิ่มน้ำให้กับต้นไม้ที่มีลักษณะใบสวยๆนั่นเองเนาะที่จะต้องแบบใช้น้ำเนี่ยในการบำรุงใบนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายค่ะ นี่เองนะคะ ก็คืออะไรคะสายยางค่ะ สายยางเนี่ยก็จะใช้ในการรดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่หรือว่าแปลงพืชผักที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ลำต้นเนี่ยแข็งแรงเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้วิธีการรดน้ำเนี่ยทำยังไงบ้างเนาะเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ ซึ่งการเตรียมอุปกรณ์นั้นเนี่ยจะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับต้นไม้ที่เราจะดูแลนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วรดน้ำต้นไม้บริเวณรอบๆต้นไม้ค่ะรดจนชุ่มนะคะ แต่ว่านักเรียนต้องถามคุณพ่อคุณแม่อีกทีหนึ่งนะคะว่าต้นไม้ที่เราจะรดเนี่ยต้องการความชุ่มชื้นเนี่ยมากน้อยแค่ไหน บางต้นเนี่ยต้องการความชื้นแต่ไม่ต้องการความแฉะเนาะหรือบางต้นเนี่ยต้องการน้ำนิดเดียวเนาะแค่ที่เขาจะสามารถเนี่ยเอาแร่ธาตุอาหารเนี่ยจากดินขึ้นไปสู่ลำต้นได้เนาะแล้วก็รดน้ำต้นไม้ในช่วงเช้าหรือว่า เย็นนะคะ หรือบางต้นอาจจะใช้วิธีการรดน้ำสองวันหนึ่งครั้งก็เป็นไปได้นะคะ หลังจากที่เรารดน้ำต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะจัดเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวตอนท้ายนะคะ คุณครูจะมีวิธีการจัดเก็บอุปกรณ์ให้นักเรียนดูนะคะ ว่าเราจะสามารถจัดเก็บอุปกรณ์ชนิดไหนไว้แบบไหนได้บ้างนะคะ ไปดูต่อไปกันเลยนะคะ อ่ะต่อมาค่ะ การพรวนดินนะคะ การพรวนดินเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ชนิดเดียวก็คือส้อมพรวนนั่นเองค่ะ ทีนี้วิธีการพรวนดินนะคะทำยังไงบ้างก็หนึ่งเลยเตรียมอุปกรณ์ก็คือส้อมพรวนนะคะ รดน้ำให้ดินชุ่มก่อน หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ส้อมพรวนเนี่ยขุดดินบริเวณรอบๆต้นไม้ แต่ว่าต้องระวังไม่ขุดชิดต้นไม้จนเกินไปนะคะ อาจจะทำให้ลำต้นหรือว่ารากของต้นไม้ที่เรากำลังดูแลเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะคะ หลังจากใช้งานเสร็จนะคะ เราก็ล้างอุปกรณ์ให้เรียบร้อย แล้วก็ทาน้ำมันกันสนิมด้วยนะคะ ต่อไปเลยค่ะ เป็นการใส่ปุ๋ยนั่นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นรูปสองรูปเห็นไหมคะ ที่คุณนุ้ยนำมาให้ดูเป็นการใส่ปุ๋ยสองวิธีที่ถูกต้องและไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ การใส่ปุ๋ยที่ชิดลำต้นมากจนเกินไปนะคะ จะทำให้ต้นไม้บางต้นเนี่ยได้รับธาตุอาหารมากจนเกินไปแล้วทำให้เขาเนี่ยเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายไปในที่สุดเนาะ หรือว่า อ่าภาพที่สองเห็นไหมคะ ภาพที่สองเนี่ยจะเป็นการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนาะ เราก็สามารถใส่ปุ๋ยบริเวณรอบๆต้นโดยที่ไม่ต้องชิดขอบโคนต้นไม้มากเกินไปนะคะ ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บเราก็จะใช้อะไรคะ ใช้บัวรดน้ำเนาะ รดน้ำต้นไม้ เพื่อที่จะนำปุ๋ยเนี่ยค่ะเข้าไปในดินแล้วก็ให้อ่ารากของพืชของเราเนี่ยค่ะดูดซึมปุ๋ยเนี่ยเข้าไปหล่อเลี้ยงลำต้นนะคะ แล้วพอหลังจากที่เราใช้เสร็จเนาะอุปกรณ์ที่เราใช้ก็มีบัวรดน้ำมีช้อนปลูกใช่ไหมคะ แล้วก็มีปุ๋ยหลังจากที่เราใช้เสร็จนะคะ เราก็จะต้องล้างช้อนปลูกให้เรียบร้อยนะคะ คว่ำบัวรดน้ำให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ การถอนวัชพืชนี่ อันนี้คุณครูว่านักเรียนเนี่ยมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยก็พานักเรียนไปถอนวัชพืชอยู่บ่อยครั้งเลยนะคะ การถอนวัชพืชมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ก็จะมีช้อนปลูก แล้วก็มีเสียมนั่นเองนะคะ นี่ด้านบนนะคะ ก็ช้อนปลูกเนี่ยใช้สำหรับต้นไม้ที่มีขนาดเล็กเนาะ หรือว่าวัชพืชที่มีขนาดเล็กเนาะ ส่วนเสียมจะใช้สำหรับพืชที่มีรากยาวๆ วัชพืชที่มันมาแย่งอาหารเราเนี่ยที่มีรากยาวๆนะคะ เราก็ใช้เสียมเนี่ยช่วยขุดขึ้นมาเนาะ ขั้นตอนในการทำทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือหนึ่งเตรียมอุปกรณ์ค่ะ สองรดน้ำให้ดินนุ่มก่อนนะ หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะใช้มือ หรือว่าใช้ช้อนปลูก หรือว่าใช้เสียมนะคะ ขุดวัชพืชออกมา หลังจากนั้นเราก็ทำความสะอาดอุปกรณ์ค่ะ แล้วก็ถ้าหากใครใช้มือนะคะ ก็อย่าลืมล้างมือทุกครั้งด้วยนะคะ แล้วก็ภาพที่เห็นนี้นะคะจะเป็นการจัดเก็บอุปกรณ์ทางการเกษตรหรือว่าอุปกรณ์ในการดูแลพืชหรือว่าดูแลต้นไม้ของเราเนี่ยให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าโอ้โหอุปกรณ์เนี่ยเรียงอย่างเป็นระเบียบแล้วก็แขวนเรียบร้อยเลยนะคะ ทุกชิ้นเนี่ยผ่านการทำความสะอาดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าอันไหนที่เป็นโลหะเป็นเหล็กนะคะ ให้นักเรียนล้างสะอาดเสร็จแล้วก็ทาน้ำมันกันสนิมด้วยอุปกรณ์ของเราจะได้ใช้ได้อย่างยาวนานนั่นเองนะคะ ทีนี้วันนี้คุณครูมีกิจกรรมอะไรให้นักเรียนทำนะคะ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันดูแลต้นไม้ในบริเวณบ้านของตัวเองนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือเลือกพืชที่อยู่ในบริเวณบ้านของนักเรียนนะคะสองเลือกวิธีการดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยกำจัดวัชพืชได้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเลือกอุปกรณ์ที่จะใช้ค่ะ ถ้าอย่างกำจัดวัชพืชไม่ใช้อุปกรณ์ก็ไม่เป็นไรนะคะ ต่อมาค่ะ ลงมือดูแลต้นพืชของเรานะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ส่งเข้ามาในอัลบั้มในกลุ่มห้องของเราได้เลยนะคะ ใครทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมถ่ายภาพสวยๆมาให้คุณนุ้ยดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากงานไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ